จบไปแล้
จบไปแล้
วอี
วเออ
พีแปด อี พี เก้านะคะ
อี พี แปด อี พี เก้า
เป็นยังไงบ้างกับการ
จุดเริ่มต้น
เขิน
เออเริ่มคู่ใหม่
เขินเขินมาก
คือแบบโอ้เขาบุกแบบไม่ยั้งเลยอะ
เธอฉันบอกเลยนะว่าพี่พระพายคือบุกหนักม
บุกหนักมา
และ
าก
ก
พยายามหยอดทุกวัน
แบบโอ้ฉันเป็นน้องฉันตายแบบ
จริง ไปฉัน เป็นฉันฉันฉันใจอ่อน
อืม
ฉันใจอ่อนตั้งแต่
หน้าประตู
หน้าประฉันใจอ่อนตั้งแต่แรกฉันต้องแต่ว่าต้องยอมรับน้องสกายใจแข็งมาก
เออใช่เขาใจแข็งมาก
ใช่
แต่ก็พอแต่ว่าเราก็พอรู้ว่าเหตุผลที่แท้จริงอ่ะก็คือ
อืม
มันมีอะไรซ่อนอยู่
มันมีปมบางอย่างที่ฝังใจเขาทำให้เขาไม่กล้าที่จะเปิด
อืม
เปิดใจ
ใจหรือว่าไม่กล้าที่หรือว่าไม่อยากที่จะเปิดรับ
ความรักเออเออ
คนใหม่ๆเออเข้ามานั่นแหละ
จริง ถูกต้อง
ซึ่งซึ่งเหมือนกับว่าซึ่งในในถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดว่าเรามองในตัวของ
อืม อืม
character ของตัวสกายอ่ะเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองดีนะ
อืม อืม
อืม อืม อืม
แบบคือวันนั้นที่ผมนอนกับคุณอ่ะมันคือเป็นการตอบแทนที่คุณช่วยผมออกมา
อืม
แล้วพอเรามีอะไรกันเสร็จปุ๊บก็คือจบ
อืมก็จบ
จบ
นี่นี่
แยก
แยก
นี่คือสิ่ง
ย้าย
ย้าย
ที่ผมได้ตอบแทนคุณแล้วไม่มีอะไรติดค้างกันแต่ว่าคนพี่ของเราอ่ะพี่พระพายอ่ะ
อืม
ก็มันชอบไง
มึงมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
อืม อืม
หมายถึงว่ามันมันมีจริงๆนะแบบ
เออเออเออ
ม
ว่าการที่
ี
สมมติว่ามีโอกาสได้
มีความสัมพันธ์กับใคร
ลึกลึกซึ้งกับสักคนหนึ่งอ่ะแล้วมันรู้สึกแบบว่า
มันมันลืมไม่ได้ใช่ไหม
มันลืมไม่ได้
อืม
อืม
ใช่ไหม
เหมือนแบบน้อง
อืม
มัน
มันติดอยู่ในใจเนาะเหมือนแบบทำให้เราจะไปเริ่มใหม่ลองใหม่กับใครแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งยังวนเวียนอยู่กับ
อืม
จริง
คนนั้นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกของเธอทุกอย่างเนี่ยมันยังคง
ฉันยังจดจำได้หมดวนเวียนอยู่ในตัวของฉัน
คือคือไม่มีใครมาแทนเธอได้ เพราะฉะนั้นเธอคือ
อืม
number one
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะฉันจะต้อง
ทำทำให้เขาต้องแบบเดินหน้าเต็มกำลัง
เดินหน้าเอาละในเมื่อเธอคือที่สุดในดวงใจเพราะฉะนั้นฉันต้อง
ต่อสู้เพื่อให้ได้เธอมา
โอ
อืมต้องพยายามถึงเขาพยายาม
้
อืมใช่
แล้วเขาก็ค่อนข้างจะเป็นคนตรงไปตรงมาจริงๆนะเหมือนแบบว่าก็บอกบอกเลยว่าเนี่ย
อืม
เนี่ยเออเออคืออะไรไม่ได้มาเล่นเล่นนะเธอ
ที่ทำอยู่คืออะไรจีบนะ เออ จริงจังนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่แต่ว่าก็อย่างที่พี่เต้ยว่าก็คือน้องก็คือมีปมในใจบางอย่างที่ทำให้น้องพยายามแบบปิดกั้นตัวเองเออ
อืม
อืม
ไม่อยากมีความรักอีกแล้วอะไรแบบนี้
อืม
มันก็คือสิ่งที่ต้องไปติดตามว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช
จริง
กับน้อง
่
เนาะแต่ก็นับถือนะนับถือสกายนะ
อืม อืม
ในความเข้มแข็งของตัวเองเนี่ยนี่ถ้าเกิดว่านี่บอกไปแล้วถ้านี่ถ้าเป็นนี่นะ
อืม
หืม
เป็นไงคะ
มึง
มึง
พี่ขึ้นห้องไหมตั้งแต่มาส่งตั้งแต่มาส่งวันนั้นแล้ว
ชวนไปกินน้ำ
ชวนไปกินน้ำก่อน
ชวนไปกินน้ำ
อืม
ชวนกินกาแฟไหมเดี๋ยวต้มมาม่าให้กิน
กินกาแฟไหม
อืม
แล้วแต่เขินมากทุกการกระทำของพี่พ่อพายคือเขินมากแบบ
เออ เขินมากจีบจีบเขาชอบเออ
ยิ่งยิ่งอี พี เก้านะอันล่าสุดเมื่อกี้ก็คือ
เออ
โอ้ยฉัน
รุนแรงมาก
อืม
ตอนที่เขาป่วยอ่ะ
ไม่คิดว่าจะเบอร์นั้นนะแบบซักผ้า
เออ เออ
แม่ง ไม่หมด
ซักผ้าเก็บห้องเช็ดตัวดูแล
ตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าหาข้าวหาปลาให้กินแบบ
เอามือลูบหัว มือ
เออ
โอ้
ลูบหัว
เนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าอะไรก็ไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กนะถ้าเกิดเรื่องเซ็กเขาไม่ทำให้แบบนี้
ยแบบ เอ
เออแต่เนี้ยคือ
หรอกนะอะไร
อ
เขารัก
อย่างเงี้
ฉันรักเธอ
ย
ฉันรักเธอ
จริง
เออ
จริง
น้องแสดงดีนะในความรู้สึกเราเรารู้สึกว่าน้องแสดงออกมาได้สายตาของพี่พระพายเขามีความแบบ มันมีตอนแรกๆที่เขาแบบเล่นๆน่ะสายตาเขามันก็จะมีความแพรวๆมีความทะลึ่งทะเลนของเขาอะ
ๆอ่า อย่างอย่างอย่างในตอนฉากที่ที่สนามแข่งอ่ะ
อืม
คืออันนั้นอ่ะมันเขาก็ยังไม่ได้จริงจังนะคือเขาแค่แบบว่าถ้าเกิดได้ก็ได้ได้
ใช่ เออก็คือยังอยากตามหาว่าเอ๊ะมัน
ได้ เออ
ๆอืม
ยังไงมีใคร
และสายตาเขาแต่พอแต่พอเหมือนกับว่าพอเขาลืมไม่ได้อ่ะสายตาเวลาที่เขามองสกายอ่ะสายตาเปลี่ยนไป
อืม เปลี่ยนไป
เออเปลี่ยนไปเลย
เลย สายตากลายเป็นแบบว่านี่คือก้อนความรักที่ฉันอยากจะ
มันมีความเอ็นดูมันมี
เออ
ก้อนความร
อะไรบางอย่างที่อยากจะพัยายามเพื่อ
ก อืม
เพื่อเพื่อความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกว่า
ดูเขาก็อยากมีความสัมพันธ์กับสกายจริง
เออมองเห็น ใช่
เขาดูเขาดูมั่นคงเขาดูจริงจังมากกับกับกับการที่จะสร้างความสัมพันธ์ให้กับ
ๆเออเออเออ พันครั้งนี้
เขาถึงขั้นทำทุกอย่างนะปรึกษาเลนปรึกษาพี่
เออ
เออ
พายุอย่างงู้นอย่างนี้ต่างๆ คือทำทุกอย่างเพื่อ
อื ม
ที่จะได้ใจของตัวสกาย
อืม
เออพยายามใจแข็ง
มาแต่น้องเราก็ยัง
ใจแข็
ยังแบบพยายามปิด
ใจแข็ง
ง
กั้น
เธอแต่ เนาะ
ตัวไม่มาเป็นไงก็ยังฝากพี่จอย
อืม
พี่จอย
เอาอาหารไปห้อย
พี่
พี่จอย
ให้
จอ
คืออีดน มือจริง
ดูทุกเรื่องใช่ไหม
จริงเหรอ
ๆดูทุกเรื่องแต่ว่าแต่ว่า
เออเออ
เออหลับนะ
แต่ว่านี่แบบ
หลับ
เฝ้าไม่ได้เฝ้าหอแล้วนะ
เฝ้า
เราจะมียางไปทำไมถ้าเราต้องเฝ้าเองใช่ไหมพี่ดน
เออจริง
เออ
ไม่งั้นคือไม่ได้อัปเดตข้อมูลกับเพื่อนนะ
เออ เออ
<laughs> จริงๆหลับก่อน
เธอแต่ว่าอีกฉากฉากนึงที่ฉันชอบก็คือฉากที่ ไปกินพาไปกินข้าวตอนเช้าอ่ะ
อื ม
ก็คือแบบ
มีความธรรมชาติมาก
ก็คือชุดก็คือเสื้อยืดบ็อกเซ
ก็ชวนกินข้าว
ก็คือแบบ
อร์ลงมาจากหอ
เออคนเพิ่งตื่นแล้วจะไปซื้อข้าวกินจริงๆเลยนะ
อืม
แต่ว่าก็คือมีพี่มาดักรอพี่ก็คือตื่นตั้งแต่เช้า
ตื่นแต่เช้า
อืม
มาดักรอเธอ
แต่งตัวรอ
อืม
เพราะว่าอยากซื้อใจเธออยากมาใจเธอ
ซ้อมเรียกน้องสกายครับด้วย
น้อง ให้โอกาสซ้อมเรียกเต้ยได้ น้องเต้ยครับน้องเต้ยครับ
ให้เขายืนซ้อมอย่างนั้นเลยเหรอ
มึงอย่าเพิ่งหลับ
โดนบอกว่ากูไม่อยากฟัง
น้องเต้ยครับ
เหมือนนี่ไงเหมือนนี่ไงเหมือนที่แบบมีคนทักมาเต้ยทำอะไรอยู่อ่ะบอกว่าอ๋อดู Netflix เขาถามว่าไม่อยากดูเราบ้างเหรอเออ จำได้ปะจำได้ปะ
มึง
หนุ่มฮ่องกงอ่ะ
กูชอบว่า ตอนนี้เขาไปไหน
เขาหายไปแล้ว
งงว่ากกับเออ
เขาไม่มั่นคงเหมือนพี่สกายเลย
ไม่
เขาไม่
อะเอ้ยไม่เหมือนพี่
มั่นคง
มั่นคงพี่พระ
พระพายเลย
เออ
พายเลยอ่ะ
เออ
เนี่ย
เอออะไรอ่ะ
you ต้อง you must stable for me นะ
เอออันเหมือนเขา
เออ
เออ
โดนอยู่เนาะ
ยังไม่ทันชวนไปไหนยังไงเลยไป
I am Toy from WatchWhy Channel เอ
ละ เออ
เออ
อ
โถเอ๋ยดูพี่พระพายดิ
ขับ ขับ เนี่ย you อ่ะลุก พี่พระพาย
เออทำให้เหมือน
เอ
เอ
เขาหน่อย
อ
อ
มันคงไม่ไหว ไม่ได้มาก็ส่งข้อความมาหาส่งอาหารมาให้อย่างเงี้ย
มึงแต่การที่ส่งมาทุกวันอย่างเงี้ย
เออ มันมันแบบ
อืม
มึงมันทำให้ใจอ่อนได้เลย
ก็แบบ
น้ำ
นะ
ใช
หยดลงหินทุกวันหิน
่
น้ำหยดลงหินทุกวันหินยังเปียกอะ
เออ
ยังเปียก เออใช่เปียก
เออเออใช่ก็เปลี่ยนจริง
ไม่กร่อนนะเพื่อนเปียก
ทุกวันหินยังก่อนเธอจริงๆนะ
อืมใจคนมันก็นิดเดียวนะ
ใจคนมันก็แค่นี้แหละ
มันเป็นแค่ก้อนเนื้อมัน
การที่ การที่แบบว่าถูกกระทบกระทบทุกวันอะวันหนึ่งมันก็อ่อนได้เอึอ
มีความรู้ส กเออ
และซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฮะน้องสกายอะก็รู้สึกลูก
ก็เริ่มชอบ
อืม
พี่เห็นพี่เห็นอยู่ว่าหนูก็
อยู่มีความ มีสายตาความเขิน
ใช่คือหนึ่งนะหนึ่งคือเขาก็รู้สึกดีแหละว่า
อืม
อืม
คือเหมือนคือเหมือนเขาก็สัมผัสได้ว่าพี่คนเนี้ยเข้ามาอย่างจริงใจจริงๆอ่ะ
อืม
เออ
แต่คือเขาแค่กลัว
เออ
อืม
นึกออกไหม
เพราะเขามีอะไรในใจ
ใช่แต่แต่สกายอ่ะสกายเป็นคนฉลาด
ใช่
อืม
แล้วก็เป็นคนเก่งเขามองออกเลยว่าสิ่งที่พี่พระพายทำอยู่อ่ะเขาทำด้วยความจริงจริงๆแต่ว่าแค่ตัวเขาอ่ะมันยังไม่
อืม เขาทำด้วยความจริงใจ เออเออเออมันยังไม่ไม่ไม่พอ
โอเพน
อืมอืมอืม
มาก
เออ
อืมอืมอืม
เพราะไม่งั้นอ่ะการที่เขาแบบเห็นนะเขาก็เขาก็ยิ้มนะ
ยิ้ม
เขาก็ยิ้มเขาก็รู้สึกดีที่แบบมี่คนทักอย่างตอนที่บอกว่าพี่ไม่ไปต่างจังหวัดหลายๆวันอ่ะไม่ต้องคิดถึงพี่บ้างนะ
เออ ใช
อืม
ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แบบ
เออ แบบจะมาบอกทำไมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็คือรู้สึกดีที่อย่างน้อยก็เหมือนกับว่า
ใช่
เราก็เป็นคนพิเศษสำหรับเขาที่เขาต้องคอยบอกว่าไปไหนมาไหนอะไรยังไง
ใช่ คือ มันเป็นถ้าถ้าเพื่อนอย่างที่เพื่อนดูใช่ไหมมันจะมี
ก็ไม่หายไปไหน
ฉากหนึ่งที่ที่น้องฝันเหมือนฝันร้ายแล้วน้องก็แบบเอออย่าส่งมาอีกได้ไหมคือที่น้อง
อ่าอ่า
เออเออเออใช่
พูดออกมา ก็คือจริง
อ่า
ๆเขาก็รู้สึกแหละ
ใช่
แต่แบบเขาไม่อยากรู้สึกไปมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช
มันมันแบ่บไป trigger เขาอะ
ใช่ใช
ซึ่งมัน่น่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับปมในอดีตกับแฟนเก่าซึ่งจะเป็นแฟนเก่านักแข่ง
อ่า
ดูเป็นเออ
หรือเปล่าหรือว่าพี่สกายกับแฟนเก่าจะรู้จัก
เออ
เออ
กัน
อ่ามันจะเกี่ยวกันยังไง
เออ อยาก
ใช
ยังไงเพื่อนก็ต้อง
รู้เหมือนกัน
่
แบบติดตามตอนต่อไป
ใช่
ตอนต่อไปก็ดูเขินอยู่นะ
เขิน
เออ
มันอะไรจุบกันหน้าห้องบ้าจริง
มึง
บ้านจริง
ไม่
ผมไม่อยากติดค้างไข่
ไม่ไหวแล้วอ่ะเขินมาก
เออ ฉันเชื่อ ฉันเชื่อ
ทำยังไงดีอ่ะ
เออถ้าเกิดใหม่นะ
ฉันเชื่อเธอ
ฉันเขินมาก
ว่าเธอเกิดใหม่เลย อุ้ยแรงกับเพื่อนช็อต feel
ช็อตแสนโวว่าแสนโว
ช็อต feel กำลังจะพูดเลย
แสน
ฉันอยากมีแบบนี้บ้าง
เงียบเลย เออ
แสนโวเขาพี่โป้
อยากมีแบบนี้บ้างทุกคนเขินมากทำไมเขินอย่างนี้
อืม
เราดูแล้วอะ
ก็คือหางอ่ะจะหลุดอยู่แล้วนะ
เรียกรู้อีกไง
หาง
ที่อย่างเงี้ยที่อย่างเงี้ยตลอด
หางโบจะหลุดแล้วนะ
เธอดีมากเลยอ่ะ
เออ
ประทับใจอ่ะ
ต้องติดตามตอนต่อไปนะ
จริงและนี่ฉันฉันต้องขอบคุณที่เราสามารถอัดกันได้สอง อี พี ไม่งั้นนะถ้าอัด
เออ
อี
ค้
ค้าง
พีเดียวค้างเธอ
าง
ค้างเติ้ง
ค้างตุง
จริง
จริงแล้วก็ชอบเพื่อนนะเพื่อนแบบเขาแบบ
นั่นแหละ
support กันดีนะ
ใช
เออ
อย่างอย่างเอ็นดูตอนที่ลงโทษเลนอะนั่งลง
่ ครึ่งชั่วโมงนั่ง
ครึ่ง
ครึ่ง
ได้ปะ
ชั่วโมง
ชั่วโมงนั่ง
เออสำนึกผิดก็นั่ง
เออ
ลง
ไปอย่างเงี้ย
แต่แต่ว่าเลนอ่ะก็รู้ตัวนะว่าตัวเองอ่ะทำผิดแต่ว่าเขาก็ไม่โกรธเพื่อนเลยนะว่าอะไร
พี่
เออ
อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าพยายามง้อเพื่อนต่่าง
อืม ใช น่ารักชอบพอพูดถึงเรนแล้วนึกถึงอันนี้เลยที่ที่จะให้กุญแจพี่พระพาย
ๆเออ
อันนั้นก็แบบน่ารักคือเขาก็ก็รู้แหละว่าแบบ พี่พระพายมีจุดประสงค์อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นห่วงเพื่อนด้วยแต่ก็แบบกูก็มีงานอยู่ตอนนี้ก็จะฝากก็ต้องแบบ
เออเออเออ
แต่ฉัน
ขอคำมั่นสัญญา
แต่ฉันนะก็มั่นใจว่าตัวเรนอ่ะก็มั่นใจว่าพี่พระพายอ่ะ
เออจริงจังโย
จะดูแลเพื่อนกับเขาได้ดีจริงๆ
อื ม
หนึ่งก็คือว่าเป็นเพื่อนของพี่
พายุ
พายุ
อืม
สองแล้วคือสิ่งที่พี่สกายไอพี่
พระพาย
พายพายอ่ะแสดงออกอ่ะมันคือความจริงใจหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มีต่อให้
เออเขาพุ่งตรงมาจากที่ทำงาน
เขาจึง
อืม
เลย
น้องเรน เต้ยเรนจึงยอม
เต้ยเต้
เต้ย
ให้
ย
เรน
กุญแจให้ต่อไปเรียกเต้ยเรนเต้ยสกาย
เออแล้วเป็นเต้ยสกายนอนป่วยอยู่ในห้อง
เออ
อ่ะ
<laughs> ชอบมากเพื่อนฉันเป็นได้ทุกคน
เนาะ ชอบมากคุณเลขาก็เลิศนะ
อืม คุณเลขาจัดการได้หมดอืม
จัดการงานได้หมด
จริง
ให้คำปรึกษาได้ดี
ลงทุนเปลี่ยนซิมทุกค่ายแล้วฉันเห็นนะทุกค่ายแล้ว
อืม
คลิกออกมา
ซิมทุก
มีเยอะมากผม
เออมีเยอะมาก
นี่
โดนบล็อกไงผมต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเออพี่มันสู้
เอ อ จริง
จริงทุกคน
แล้วเนาะเดี๋ยวเรามารอ
รอดู
ใช
นี่กัน
กัน
่
อี พี หน้าจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่แม้ทุกคนจะดูไปแล้วอาจจะหลายรอบก็ฝากมาดูกับพวกเรา
กลับมาดูกับเราอีก
พวกเราอีกหนึ่งรอบ
อีกนะค
นะค
นะค
ะมาเมาท์ม
ะ
ะ
อยกันได้เลยนะทุกคน
ถูกต้องครับผมขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี iQIYI นะครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ครับ
ะ
วันนี้พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย ไม่ต้องส่งมาแล้วนะ ผมผมไม่ใช่พ่อแม่พี่นะ
ฝันเหรอฝันฝันทุกคน
ฝันฝันอยากฝัน